วาสวัดใหม่พรหมพิรามที่พิษณุโลกก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองเป็นคนที่สั่งให้ติดป้ายห้ามหมอปลาเข้าวัดโดยอ้างว่าได้รับการส่งต่อผ่านมาทางไลน์ซึ่งทางเจ้าคณะอำเภอพรหมพิรามก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เป็นคนสั่งให้ติดป้ายตอนนี้ค่ะทางมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องร้องเรียนในกรณีที่มีการดื่มเหล้ามีการฉันหมูกระทะและมีผู้หญิงมาหาที่กุฏิด้วยค่ะ พระครูธีรศาสตร์กิจจาธรเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกและพระลูกวัดปลดป้ายภาพของนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาซึ่งมีข้อความอยู่บอกว่าห้ามหมอปลาเข้าวัดหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมและอ้างว่าพระในวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่หลังจากที่พระครูสิทธิธรรมานุสนเจ้าคณะอำเภอพรหมพิรามพร้อมด้วยพระครูปลัดทวัชชัยทวชยเมธี
ภาพในโซเชียลที่หมอปลาไปคารวะสารวัตรอะไรประมาณนี้
เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกและนายสุพัฒน์เมืองมัจฉาผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลก
คงจะข้อมูลเป็นยังไงอะไรก็อยู่ที่คณะกรรมการ แล้วก็คงจะแจ้งให้ทาง
กระแสโซเชียลที่มันมีการทำป้ายแบบนี้อยู่แล้วสีแบบนี้ข้อความแบบนี้
รวมทั้งนายสมศักดิ์ซุ่มแจ่ม นายอำเภอพรหมพิราม
มติว่าให้เอาป้ายลงซึ่งท่านก็เอาลงก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เข้ามาพบกับพระครูธีรศาสตร์กิจจาธรเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
นะครับแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนก่อน
เจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามก็เลยยอมรับค่ะบอกว่าเป็นคนที่สั่งติดป้ายห้ามหมอปลาเข้าวัด
ทำป้ายขึ้น แบบนั้น
โดยอ้างบอกว่า
คณะสงฆ์ในประเด็นนี้จะไป
ได้รับส่งต่อผ่านทางไลน์ติดป้ายตั้งแต่ช่วงวันที่สองพฤษภาคม
ลงโทษกันในจังหวัด อีกครั้งหนึ่งว่า ก็ก็ต้องตรวจดูว่ามีมีโทษ
แล้วก็ปลดออกในวันนี้หลังได้รับการแจ้งเตือนมา
นะครับในประเด็นนี้ไม่ได้มี ไม่ได้ไม่อีกแล้วก็ได้ผลอย่างไรก็จะแจ้ง
ตามสื่อโซเชียลบ้างโทรทัศน์บ้างนะที่ ออกข่าวกันก็ มีความเห็นพ้องต้องกันในส่วนตรงนั้น ก็เลย คิด เลยสั่งทางร้านทำป้ายให้
ครับ คือที่บอกว่ามีความเห็นพ้องต้องกันนะเห็นพ้องต้องกันกับใครครับผม
ก็ตามไอ้ป้ายที่สื่อออกสื่อโซเชียล
คือมันเป็นการส่งต่อมาในโซเชียล
เห็นด้วย เป็นมันอยู่ในโซเชียล
อ๋อ
เบื้องต้นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกว่ากล่าวตักเตือนนะคะเพราะว่าการนำการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวสู่สาธารณะในพื้นที่สาธารณะโดยเฉพาะวัดเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมค่ะ
กันว่าก็ว่ากล่าวตักเตือนก่อนเพราะว่า ท่านนั้นได้ติดป้ายเมื่อวันที่สองพฤษภาตอนเย็น นะแล้วก็เป็นข่าวเมื่อคืนก็ทราบพร้อมๆกับโยมนั่นแหละนะครับแล้วก็ท่านได้ปลดป้ายไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือเมื่อเช้าเมื่อตอนตีห้า นะแล้วเรามากันก็ประมาณสักสิบโมงเช้า ก็มาสอบสวนว่ามันเป็นอย่างไรท่านก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ท่านเห็นจากสื่อจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วท่านก็นำความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยไปสู่สาธารณะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม
แต่ถ้าไปฟังข้อมูลจากชาวบ้านนะคะ บอกอย่างนี้ค่ะ ประมาณ สาม ปีก่อนชาวบ้านเนี่ยเคยรวมตัวกันขับไล่เจ้าอาวาสวัดมาแล้ว เพราะมีกระแสข่าวบอกว่ามีการดื่มเหล้ามีการฉันหมูกระทะ มีผู้หญิงมาหาถึงที่กุฏิแต่ว่าครั้งนี้ชาวบ้านให้โอกาสปรับปรุงตัวเพราะไม่มีพยานหลักฐาน ซึ่งเมื่อเจ้าคณะอำเภอทราบเรื่องก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้ได้ข้อเท็จจริง และจะรายงานให้เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกต่อไปค่ะ